สวัสดีค่ะ แทบไม่เชื่อหูสี่นางเอกไทยทำผิดจนต้องติดห้องขัง เชื่อว่าหลายคนแทบไม่อยากเชื่อหูและสายตาตัวเอง เหมือนกันว่าดาราหรือนางเอกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นถึงคนของประชาชนจะมีส่วนหนึ่งของชีวิตที่เคยต้องก้าวเข้าไปในสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะเข้าไปเป็นแน่ วันนี้เราเลยมาเปิดสี่นางเอกดังที่เคยถูกตัดสินการกระทำผิด จนต้องถูกขังมาแล้ว คนที่หนึ่งมินพิชยา หลังจากที่นางเอกสาวมินพิชยาวัฒนามนตรีและบอสอีก สิบเจ็ด คน ของ The Icon Group ได้ถูกศาลคัดค้านการประกันตัว จากนั้นได้ออกหมายขัง และส่งตัวทั้งหมดไปยังกรมราชทัณฑ์ โดยมินพิชยาได้ถูกควบคุมตัวไปฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาล่าสุด ทางเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้เปิดเผยข้อความหลังจากที่ได้พูดคุยกับนายชูชาติกันภัยทนายความของมินพิชยา ซึ่งมีเนื้อหาใจความว่าทนายมินพิชยาเผย เจ้าตัวยังปรับตัวไม่ได้ในเรือนจำแต่กำลังใจดี เพราะยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดมีการปวดท้องจากโรคกระเพาะ เมื่อถามว่าน้องมินตัดผมแล้วหรือยังทนายความบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดผม ซึ่งตนเองทราบว่าผู้ต้องหาทุกคนยังไม่ได้ตัดผม เนื่องจากยังเป็นผู้ต้องขังใหม่ แต่ก็ใส่ชุดนักโทษปกติ คนที่สองแยมธมลพรรณ์ จากกรณีตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี จับกุมอดีตนางเอกแยมธมลพรรณ์พร้อมสามีเปิดเว็บพนันเว็บโป๊และฟอกเงินหลายร้อยล้านบาท ซึ่งศาลไม่ให้ประกันตัว ทำให้ถูกนำตัวไปควบคุมที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลางเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกเจ็ด ศาลอาญาพิจารณาคดีนี้ และมีคำพิพากษาสั่งจำคุก ห้า ปีแยมธมลพรรณ์ อดีตนักแสดงละครส่วนสามีนายภูมิพัฒน์ตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี คดีเว็บพนันฟอกเงิน ส่วนจำเลยอื่นรับโทษลดหลั่นไป ยกฟ้องหนึ่งคนและหนีประกันสองคน ซึ่งในคดีนี้ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ได้ทำการสืบสวนสอบสวนอย่างรัดกุม มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินและรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องโดยละเอียด อ้างอิงตามพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง จนสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม จนกระทั่งศาลมีการพิพากษาดังกล่าว คนที่สาม พิงกี้สาวิกา หลังจากที่นางเอกสาวชื่อดังพิงกี้สาวิกาชัยเดช ได้รับอิสรภาพ ศาลปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณา คดี ฟอเร็กซ์ ทรีดี เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยศาลตีราคาประกัน ห้า ล้านบาท เนื่องจากเห็นว่าหลักทรัพย์น่าเชื่อถือ และดาราสาวให้การปฏิเสธมาโดยตลอด โดยยืนยันว่าเป็นเพียงนักลงทุนเท่านั้น และหลังจากออกจากเรือนจำพิงกี้สาวิกาก็ขยันขันแข็งทำงานหนักทั้งการเป็นนักแสดงรวมถึงเป็นแม่ค้าออนไลน์และเปิดธุรกิจขายปลาหมึกทอด คนที่สี่ อามาเรียจาคอบ อดีตนางเอกดังประกาศข่าวดี เอมี่ อามาเรียจาคอบ เจ้าของวลีฮิต แม่มา แม่มา ในละครเรื่องธิดาวานร โด่งดังเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นคุณแม่ป้ายแดงคลอดลูกที่ต่างประเทศมีสามีชาวต่างชาติดูแลอยู่ไม่ห่าง ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเธอถูกดำเนินคดี เกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ในเรือนจำเกือบปีและได้ออกมาก็บวชชี ปฏิบัติธรรมอยู่พักใหญ่และตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศกับสามีหนุ่มชาวต่างชาติ ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ